ท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้องต้าสาวลาว บ่าวเจมส์คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ นี่บ่าวเจมส์ น้องต้าก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้เนาะ อันนี้บ่าวเจมส์ก็สิต้มหน่อไม้ก่อนเนาะ หาก็เคี่ยนแล้วหน่อไม้ก็เนาะ หาก็เคี่ยนทางอันนี้แล้ว เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้เนาะทุกคน นี่ก็กำลังสิต้มเนาะ โอ้ ตัวหลายพอสมควรเนาะทุกคน เนาะ หน่อไม้ก็บ่แม่นหน่อไม้สดดอกเนาะ เป็นคลิปที่แล้วก็แกงหน่อไม้สดเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นหน่อไม้สด จะเป็นหน่อไม้ถุง หน่อไม้ที่ว่าเขาเฮ็ดใส่ถุงบ้านเฮาเนาะทุกคน เนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวต้มก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะมาเบิ่งอีกตอนแกงเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ หลังที่ว่าจากที่ว่าต้มหน่อไม้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จืดเรียบร้อย เฮาก็มาตำข้าวเบือเนาะ จะได้ขั้นตอนแรกว่าซั่นซะ ก่อนเฮาสิแกงหน่อไม้ เอาพริกนี่ก็ นี่ก็ขั้นตอนกำลังตำข้าวเบือนะทุกคน
จอง ฮะ จอง จอง
จองบ่ เอา ก็ว่าเฮ็ดแบบฟ้าวๆแน่เนาะทุกคน มันก็ได้ แม่ครัวเขากำลังมาแต่ตลาดเนาะ แม่ครัวก็ได้ ก็เลยแบบเฮ็ดฟ้าวๆแน่ แบบว่าสิส่งแบบว่าแนวกินไปให้น้องเฮ็ดงานอยู่ปั๊มนี่เนาะ เฮ็ดงานอยู่บ่อนเฮ็ดงานว่าซั่นซะ ตำข้าวเบือ แต่ว่าสูตรแกงหน่อไม้แบบบ้านๆเฮาเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้ ขั้นตอนก็อาจสิยากแหน่หน่อยหนึ่งว่าซั่นซะ ใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่งในการเฮ็ดเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคน นี่ก็ใส่น้ำยานางเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ก็ได้ ยานางก็แบบว่าน้ำแบบสำเร็จรูปเลยนะทุกคน เขาเฮ็ดมาให้สำเร็จรูปเลย ใส่ โอ้ เพิ่มลงไปอีกว่าซั่น บ่พอเนาะ ก็ขั้นตอนต่อไปมาเทใส่หม้อแกงหน่อไม้เนาะ นี่ หน้าตาหรือว่าสีสันก็อาจสิประมาณนี้เนาะทุกคน แกงหน่อไม้ก็อาจสิบ่แม่นหน่อไม้สดเนาะ ก็สิเป็นหน่อไม้ถุงบ้านเฮาหั้นแหละเนาะ หน่อไม้แบบว่าหน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองบ้านเฮาหั้นแหละเนาะ เฮ็ดไว้ ฮะ มีดบ่ โอ้ย เหมือนเขาไปกินถังขยะแล้วบ่
เว้าคือผีบ้า
อันนี้ก็สิเป็นเห็ดหูหนูเนาะทุกคนเนาะ ส่วนผสมในแกงหน่อไม้ของเฮาเนาะ เห็ดหูหนูบ้านเฮานั่นแหละ มาใส่แบบว่าให้รสชาติมันแบบกลมกล่อมเนาะ นี่ คือบ่ใส่เบิดเลย
บ่ได้ ตีนมันก็สิใส่บ่
เห็ดหูหนูเนาะ ตัวนี้ก็ได้ ทันได้เบิดเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็หลายอย่างแน่เนาะทุกคน แต่มันก็อาจสิบ่คือแกงหน่อไม้บ้านเฮาว่าซั่นซะ บ้านเฮาคือว่าแบบแกงหน่อไม้เพียวๆนะทุกคน นี่ก็เป็นเห็ด เห็ดอิหยังแหละนี่
เห็ดนางฟ้า
เป็นเห็ดนางฟ้าเนาะทุกคนเนาะ เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้าเนาะ ใส่แบบว่าให้รสชาติมันแบบลงโตได้ดีกันเนาะ นี่ นี่เนาะ เครื่องปรุง เห็ดที่สิใส่รวมในแกงหน่อไม้เนาะทุกคน ใส่กระดูกหมูลงไปนำเนาะทุกคน ส่วนผสมก็ โอ้ หลายอย่างพอสมควรอยู่เนาะ
ใส่แล้วบ่เห็ด
นี่ก็พันแล้ว ใส่เห็ดไปพร้อมอีกเนาะ เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูเนาะทุกคน ใส่ลงไปนำกัน โอ้ ก็เต็มหม้อเนาะ ได้ยัง โอเคเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ <coughs> ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักขะแยงบ้านเฮาเนาะ <coughs> เพิ่มความหอมกลมกล่อมเนาะลงไป <coughs> ต่อไปก็คือผักคะ หรือว่าชะอมเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้เพิ่มความหอม ก็แล้วแต่แบบว่าผู้มักผู้บ่มักว่าซั่นซะเนาะ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะ อันตัวนี้ก็ได้ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะ เฮ็ดกินแกงหน่อไม้แบบสูตรแบบว่าบ้านๆของเฮาเนาะทุกคนเนาะ แบบเครื่องปรุงก็แล้วแต่เนาะ อยากใส่เนื้อใส่หยังก็แบบแล้วแต่สูตรของไผลาวเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนนำเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเนาะ โอเคเนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบายเนาะ ไปแล้ว มื้อนี้ก็ได้